นี้ให้ได้เลยก็คือ บุญคุณคนนะครับ พร้อมที่จะ ทำลายได้เลย เขาไม่สนใจ เขาบอกว่าบุญคุณก็เก็บเอาไว้ นะ บุญคุณไม่ทดแทนหรอก แต่เก็บเอาไว้ เอาไว้เฉยๆอย่างนั้นแหละ ไม่มีคำว่าคิดถึง ใครบอกว่าเอ้ย จะไปทำเขาได้ไง จะไปคุณทำแบบนี้ คุณไม่ได้ เห็นเขามีบุญคุณเหรอ ไม่มี ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว เกิดอะไรขึ้นที่4ก ไม่รู้วันนี้นะ ไฟดับเพิ่งมาเนี่ย ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นไง ไฟมันดับ ก็คิดว่าจะออกไป คิดว่าถ้าไฟไม่มาแอดจะออกไปข้างนอกนะ ไปลงคลิปนะ ออกไปข้างนอกเลย อยู่ไม่ได้แล้ว แต่ดีพอกำลังจะขึ้นรถนะ มันมาพอดีเลยปีนะ อ้าว ก็เลิกไปไง คือไฟดับเนี่ยทำอะไรไม่ได้สักอย่างหนึ่งนะ ไฟดับไม่เป็นไรเหรอ เป็นสิถ้ากลางคืนเนี่ย มันมองไม่เห็นไง <laughs> น้ำก็ไม่ไหล ไฟดับนี่ไม่ มันโดนทุกระบบเลยนะ น้ำก็ไม่ไหล เน็ตก็ไม่มี แล้วให้ทำไงอ่ะ ไม่มีอะไรสักอย่างเลย น้ำไม่ไหลก็ไม่ได้อาบน้ำอีกหนึ่งละนะ แล้วอะไรอีกอ่ะ เน็ตก็ไม่มี เน็ตก็ดับ เพราะว่ามันเน็ตเนี่ยมันอยู่ตรงสามแยกใช่ไหม สามแยกไอ้ ป้าคำใสอ่ะ สามแยกตรงนั้นอ่ะ แล้วไฟดับเนี่ย ต้นเสามันก็มันไม่ส่งสัญญาณอยู่แล้ว มันก็ดับไปเลย ดับทั้งหมดบริเวณเนี่ย อะไรก็ไม่เหลือ เน็ตเน็ต เราเตอร์นะครับ นะ เน็ตทางส่งทางสายมันก็ไม่มีอยู่แล้ว เพราะไฟมันดับมันไม่มาเลี้ยงมันก็จบแล้ว ก็คือเหมือนกับเราอยู่หลังเขาเลยล่ะนะ อยู่ใน เอาพูดง่ายๆกลางเกาะเลย ไม่มีสัญญาณไม่มีอะไรทั้งนั้น ไม่มีไฟไม่มีอะไร น้ำก็ไม่ไหล บันเทิงสิ อย่างเงี้ย นั่นแหละ ก็ว่ากัน คณะหมูกรอบนะครับ สวัสดีครับผม เห็นไหมล่ะ กระทบไปหมด ไม่มีอะไรสักอย่างจะดีสักอย่างไฟก็ดับมืดก็มืด <laughs> ไปไหนก็งมเหมือนคนตาบอดอ่ะ แล้วอยู่ได้อ่ะ อยู่ลำบาก อยู่ไม่ได้เลยล่ะ น้ำไม่ไหล ตายอย่างเดียว สวัสดีครับผม คณะหมูกรอบ สวัสดีครับผม วันนี้ได้ข่าวว่า หมายออกมาอีกแล้วนะครับ หมายออกมา รู้สึกว่าจะได้จาก จุดเทียนเหรอ โอ้โห จุดเทียนในกระท่อมนี่นะ <laughs> หาเรื่องแล้วไหมล่ะ ชาปนกิจเลยนะ ถ้ามันพลาดขึ้นมาจุดเทียนในกระท่อมเนี่ย กระท่อมไม้นะ หมายใครออกมา หมายคนต่างประเทศนะครับ ออกมาอีกแล้ว ออกมาเขาไม่ได้หมายหรอกแอดบอกได้เลยเขาไม่หมายหรอก คุณจะออกขี่หมายเขาก็ไม่สน เอาง่ายๆนะคุณรวมมาเอามาใส่เข่งไว้รวมๆมา คือให้เขาโยนให้เขาทั้งเข่งเลย นะ เอาคุยเป็นเข่งดีกว่าอย่าคุยเป็น ฉบับฉบับเลยจดหมายนะคุยเป็นเข่งเอามารวมๆมาใส่เข่งไว้ บอกเลยว่าเอาทั้งเข่งเขาก็ไม่มายหรอกเขาไม่สนใจอยู่แล้ว เพราะยังไงเขาก็ไม่มา ถูกไหม เขาเลยไม่สนใจ แถมยังด่าอีกด้วย <laughs> ไม่สนใจนี่ยังไม่ว่านะ ด่าอีกด้วยด่าอัยการด้วยโอ้ตายแล้ว นะ ด่าระบบอะคิดดู FC คนเราถ้ามันด่าระบบได้นี่โอ้โหเนี่ย คือทุกคนอะเราอยู่ที่นี่เราก็ต้องยอมรับเคารพต่อระบบถูกไหมล่ะ ใครที่จะเล่นคิดว่าจะเล่นกับระบบเนี่ยเล่นยากอยู่แล้วถูกไหมแต่อันนี้มันไม่ได้เล่นอย่างเดียวครับมันด่าด้วย <laughs> ด่าระบบด้วย FC โอ้โหมันสุดยอดไหมไม่สนหรอก นะ ไอ้คนนี้พวกนี้มันตายคืนหรือเปล่าเนี่ยมันถึงไม่กลัวอะไรเลยฮะมันตายคืนหรือเปล่า ตายแล้วฟื้นขึ้นมาใหม่ มันเลยเพี้ยนเนี่ย มันไม่มีความกลัวไง บอกได้เลยว่า ตายคือตุยอยู่ข้างในอยู่ข้างในเลยเพราะอะไร อายุมันใกล้แล้วไง เราจะไปตุยอยู่ข้างในนี่จบแล้ว อายุขนาดนี้ถ้าติดสัก20 ปีก็สวัสดีไปเลยอ่ะ <laughs> สวัสดีเลย มันจบแล้ว FC นะทำอะไรไม่ได้หรอก ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมาย ลมมาอีกแล้วลมมาเรื่อยๆอยู่แล้วลมเนี่ยมันแรงอยู่แล้วที่เนี่ยลมมีอยู่แล้วลมแรงด้วยนะครับ ลมแรงด้วยเพราะฉะนั้น เราก็ต้อง ระมัดระวังนะครับ FC เนี่ยต้อง ไหลไปต้องมองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังเพราะอะไร มันอยู่ใต้ต้นไม้ไง ใต้ต้นไม้ เผื่อกิ่งมันจะตกมาใส่หัวเนี่ยโนเลยนะ FC นะไปคิดเลยมากนะ ก้านใหญ่ๆลงมาใส่หัวนี่โนเลยนะ ฝนไม่ตกหรอกไม่มีฝนมันลมอย่างนี้แหละ ลมมันดีลมดีเขาเรียกว่าโฟมากอยู่ในระหว่างนี้โฟมากลมนี่โฟตลอด <coughs> อารมณ์ดี แต่อารมณ์อาจจะไม่ดีเท่ากับลมนะ นี่แหละ FC ครึ่งบกนะครับ สวัสดีครับผม อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ FC ได้หมายก็ดีนะครับเมื่อเขาไม่สนใจ แต่ตัวเองก็อยากจะได้ความยุติธรรม ขี้หมาเนี่ย <laughs> อยากจะได้ความยุติธรรม แต่ตัวเองไม่เข้าระบบ นะ ไม่เข้าสู่ขบวนการยุติธรรม แต่อยากจะได้ความยุติธรรม มันจะมีที่ไหนล่ะ มันไม่มี ถ้าอยากจะได้ความยุติธรรม ตัวเองก็ต้องมาเข้าสู่ขบวนการยุติธรรม เข้าสู่ขบวนการมาเลย ใช่ไหมผิดถูกก็ว่าไปตามนั้น ไม่ใจอ่ะเขาเรียกว่าคนไม่ใจ มันไม่กล้าใจหรอกนะครับ บอกตรงนะครับ เงินเนี่ยเสียเยอะ เงินเนี่ยบาน บอกตรง บานแน่นอน เยอะแยะไปหมดแหละ ตอนนี้นะ บอกเลยคุณประไพนะครับ สวัสดีครับผม ทำอะไรก็ ต้องระมัดระวังแหละ บอกได้เลย ด่าเขานะ เขาพวกนี้เขาชอบหาอะไรรู้เปล่า หาคดีให้กับตัวเอง แม้ถ้าหาบุญนะครับ หาเงินหรือหาบุญก็หาตัวเองเนี่ย ดีมันเป็นเรื่องดีนะ หาคุณงามความดีก็หาตัวเอง มันเป็นเรื่องดี เอาจริงๆ จริงๆ แต่ถ้าไปหาพวกคดีเข้าหาตัวเอง เอามาใส่ตัวเองเนี่ย แล้วก็หาเรื่อง บาปบุญคุณโทษมาให้ตัวเอง มันไม่ใช่เรื่องดีทั้งนั้น คนอื่นมีแต่ เขาหา บุญมาให้ตัวเอง แต่กลับหาบาปมาให้ตัวเองมันคนละเรื่องเลย ถ้าใครพูดไม่เข้าหูมันก็ด่านะครับ ด่าเอาซะ แล้วก็บอกว่าเป็นคนดี ช่วยเหลือทำบุญ เขาบอกว่าเจอวัดไหนช่วยวัดนั้นเขาบอกเขาเป็นคนสายบุญเขาเป็นคนชอบทำบุญเจอวัดไหนทำบุญวัดนั้น ทำยังไงไม่รู้นะ แต่ละวัดที่เข้าไปทำบุญนะแตกกระเจิงทั้งนั้นเลยวัดนะ <laughs> เข้าวัดไหนพินาศวัดนั้นทำยังไง ถ้าบอกว่าไป เอาระเบิดไปวางในวัดนะอันนี้เข้าใจได้เลยพอเข้าใจได้แต่อย่าบอกว่า เอาเงินไปทำบุญที่วัดนะไปบริจาควัดนู่นนี่นั่น อย่าไปบอกแบบนั้น ถ้าบอกว่าเอาระเบิดไปวางในวัดเนี่ยเชื่อ จะเชื่ออยู่เพราะว่า เข้าวัดไหนระเบิดวัดนั้น ไหม้วัดนั้นเลยระเบิดจนไหม้ <laughs> หนีกันกระเจิงหนีใครหนีมัน ผลงานมีให้ชมกันอยู่ FC ไม่ต้องมากมาย ไม่ต้องคิดเยอะ ผลงานมี เป็นสายบุญยังไง ทำบุญวัดไหนพังวัดนั้น นะ พระเห็นต่อไปก็บอกเฮ้ยไม่ต้องมาทำแล้ววัดนี้ไม่ต้องมาเข้ามาทำนะ อย่าเข้ามา <laughs> อย่าเข้ามาอย่าเขายกมือเลยแบบปางห้ามญาติเลยอย่าเข้ามาอย่าเขาว่างั้นห้ามเข้ามา ถ้าเข้าก็พังดิเข้ามาก็พินาศแหละ ปางห้ามญาติเลย ไม่ได้หรอกมาก็พินาศสิเพราะอะไรเอ้า ก็ผลก็โชว์ออกมาให้เห็นอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ผลงานเขามีเยอะมีให้ดูกันไม่ว่าที่ไหน ไม่ว่าฝ่ายเดียวกันหรือไม่นะ ใช่ไหม อมิตาพุทธเลยล่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะวัดนั้นจะแก่กล้าวิชาอาคมแค่ไหนก็แล้วแต่ ถ้าวัดนั้น ผีดุใช่ไหม เฮี้ยนใช่ไหม ผีดุใช่ไหม เดี๋ยวจัดการให้ ขอให้ได้เข้าไปก่อนเถอะนะเข้าไปอยู่สักพักหนึ่ง กระเจิง นะ อย่าว่าแต่กระเจิงแต่ผีเลยพระเพ้อก็กระเจิงไปด้วยกันนั่นแหละ <laughs> ไปกันคนละทิศละทางบอกตรงนะครับ FC ขอให้ได้เข้าไปเถอะนะ พินาศแน่นอน ทั้งผีทั้งพระน่ะหนีไปด้วยกันน่ะ อยู่ไม่ได้หรอก ตัวนี้ตัวทำลายนะครับนะ ใช่ครับผมขอไปข้างหน้าเถอะนะ เพราะว่าอยู่ ฝั่งนี้แล้ว อยู่ที่ไหน ขนาดไม่ใช่เป็นวัดวาอารามเนี่ย เป็นแค่เพื่อนฝูงก็ยังกระเจิงเลย <laughs> ถูกต้องครับผียังไม่เล่นด้วยผีไม่คบเป็นเพื่อนอ่ะ บอกว่าตัวนี้อันตรายที่สุดแล้ว อะไรอันตรายกว่าผีด้วยกันอีก น่ากลัวกว่าผีด้วยกันอีกเยอะเพราะอะไรล่ะ เพราะว่าเผลอไม่ได้ไง เผลอไม่ได้ คือหันหลังให้ไม่ได้เลยเอาพูดง่ายต้องมองหน้ากันอยู่ตลอดเวลาห้ามหันหลังให้กัน ถ้าหันหลังให้กันแล้วได้เสียกันทันทีเลย นะ มีดปักกลางหลังแน่นอน ไม่ได้นะ อันตราย เราถึงเห็นเนี่ย ก็ผลงานมีให้ชมนะครับไม่ได้พูดลอยๆนะพูดเล่นๆไม่ใช่ผลงานมีให้ชมกันอยู่ มีให้ดูกัน เขาบอกว่ามีแต่คนกลั่นแกล้งเขา เขาว่างั้น เขาเป็นคนที่ หน่อมแน้มนะครับ เป็นคนที่จิตใจอ่อนไหว เป็นคนที่อ่อนแอด้วย นะ เวลาเขาก็ถูกกระทำเมื่อไหร่เขาจะร้องไห้ FC นะ <laughs> ยิ่งเห็นแม่ๆ FC มานี่ อุ้ยร้องไห้ดังขึ้นเลยล่ะ เป็นวรรคเป็นเวรร้องไห้ให้เห็น ให้แม่ๆเห็นว่าโอ้ เขาเป็นคนที่น่าสงสารแล้วก็เป็นคนที่อ่อนแอ มีแต่คนมาทำร้ายเขา มากลั่นแกล้งเขา น่าสงสารเหมือนกันนะ น่าจะพาไปไอ้นี่นะ ฟาร์มจระเข้ที่สมุทรปราการน่ะ <laughs> ฮะ น่าจะพาไปที่นั่นนะ ไปชมฟาร์มจระเข้ซะหน่อย ไม่แน่นะ อาจจะโยนลงไปจระเข้อาจจะวิ่งหนี แตกฝูงไปเลยก็ได้นะ ไม่กล้าเข้าไปหาไง กินอย่างว่าแหละนะ มัน ลำบากละไม่ดีนะครับ เดี๋ยวค่อยดูว่าต่อไปเนี่ย เขาบอกว่าเขาจะไปอยู่ที่อื่นละ ไม่อยากอยู่ที่นี่ละ มีแต่คนรังแกเขา <laughs> โอ้โหนะ แหมพูดอย่างกับพจมาน นะ จระเข้ก็ไม่อยากแล้วดอกอ้อ <laughs> นะ พูดอย่างกับเป็นพจมานเลยนะ บ้านทรายทองเลยนะ เข้าไปก็โดนกลั่นแกล้งนู่นนี่นั่นเห็นไหม แม่ เข้าไว้ที่ไหนมีเรื่องที่นั่นน่ะ นะ ถ้าเราไม่เห็นกับตาเนี่ย เราก็คิดอย่างเขาพูดน่ะ เราก็ยังคิดว่าอย่างเขาพูดว่า เอ้ย สงสัยจะโดนกลั่นแกล้งนะ โดนทำร้าย โดนกลั่นแกล้งออกมา เราคิดเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าเราไปดูเนื้อในจริงๆ แล้ว โอ้ มันไม่ใช่เลย <laughs> มันบ่แม่น มันบ่ใช่นะ มันคนละอย่างกัน มันกลับตาลปัตร ตัวนี้นะตัววางแผนเลยล่ะ พูดง่ายๆแผนลึกมาก สมมติว่าเราตั้งไว้สัก2ชั้นเนี่ย ของเขามีถึง 3-4 ชั้นเลยแผนน่ะ <laughs> วางแผนไว้ 3-4 ชั้น แล้วเขาก็เป็นบอกว่าเขาเป็นคนฉลาด หัว IQ สูงว่างั้นเถอะ ดีนะเขาไม่จบแพทย์อะ FC เขาเป็นคนฉลาดเขาหัวดี ดีเขาไม่จบแพทย์ นะ ไปไหนเขาก็บอกว่าหัวหมอ หัวหมอ ไปไหนเขาบอกหัวหมอ นี่แหละ FC หัวหมอ อันนี้ก็หัวหมอนั่นก็หัวหมอเขาหัวหมออยู่แล้ว เขาวางแผนไว้แล้วว่า มาเนี่ยเขาจะได้อะไรไปบ้าง ก็คิดดูสิ เมื่อวานบอก ลุงยังคุยถึงลุงนู่นลุงนี้อยู่เลย เอ่ยถึง ชีวประวัติแกอย่างดีเลย แกเป็นคนไม่มีอะไรนะโอ้แกเป็นคน ชูอมากแกว่างั้นแกเป็นคนดีมาก เป็นคนที่ ไม่คิดอะไรมากมายเนี่ยต้องเอาอย่างแกนะ คิดอย่างงู้นอย่างนี้ดีมาก แต่วันนี้พูดไปอีกคนละเรื่องเลย <laughs> นะ พูดไปคนละอย่างเลยกลับแค่คืนเดียวเองข้ามคืนเดียวเอง FC พูดไปอีกเรื่องเลย นะบอกว่า จำเลยแบบนู้นจำเลยแบบนี้โอ้โหนะ <laughs> ก็นะ FC นะอย่าไปคบแค่นั้นแหละ ในเมื่อนิสัยเปลี่ยนกัน กินข้าวแล้วนะครับ กินข้าวเสร็จแล้วนะวันนี้ ไม่ดีก็อย่าคบแค่นั้นเองอย่าไปสุงสิงอย่าไปใกล้ ลมแรงอีกแล้วเหรอลมก็แรงอยู่นะครับ ฝนไม่ตกหรอก มีแต่ลมไม่เฉย ลมมาดีแล้วนะครับลมดีแล้วมันจะได้เย็นนะ อากาศก็จะเย็นลงอีกหน่อยนะครับ ถ้าอากาศไม่เย็นเนี่ยโอ้โหลำบากมากนะ ก็จะร้อนนะ แต่ถ้าลมดีๆเนี่ยไม่มีร้อนอาทิตย์ในนี้นะลมโชยผิวๆนะครับสบายๆนะ FC อ่ะก็ ว่ากันไปนะครับยังไงก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมนะครับไอ้ก็คงจะใกล้จะลงแล้วล่ะเนี่ย ใกล้จะลงแล้ว ก็เรื่องราวที่สี่กอก็ ต้องติดตามทุกวันทุกวันนั่นแหละนะ เพราะอะไรอ่ะ เพราะมันมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา อย่าลืมว่าที่นี่มันเป็นหมู่บ้านไกลปืนเที่ยงนะครับ เป็นหมู่บ้านที่ห่างความเจริญพอสมควร เพราะว่ามันไม่มีร้านสะดวกซื้อไง เพราะฉะนั้นทำอะไรยังไงเนี่ยก็คิดว่า ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นเนี่ย แต่อย่าลืมนะ สายเนี่ยนะครับเขามีทั่วไปแหละสาย สายสัมพันธ์นะมีทั่วไป ถ้าอยากจะรู้ อยากจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ ก็ต้องไล่หา อยู่ที่ไหนยังไง เขาต้องไล่หา FC อยากจะกินปลาก็ต้องลง หว่านแหนะ โดดลงไปงมนะครับ อยากจะได้กินปลาก็ต้องลงไปกล้าลงไปงมนะครับ ถึงจะได้ อยากจะได้ลูกเสือก็ต้องเข้าถ้ำเสือ ถึงจะได้ตามนั้นนะครับ เขาว่ากันไป นี่ อ่ะเดี๋ยวไลฟ์นี้แอดต้องขอตัวลงก่อนนะครับ FC เดี๋ยวค่อยอีกสักชั่วโมงกว่าๆเดี๋ยวจะขึ้นใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ FC เนาะ ก็ตามนี้นะครับ FC ก็ขอบคุณบับเบิลบีด้วย ขอบคุณคุณ TYR ด้วยนะครับ ก็ นะคุณหัวเว่ยนะครับ สวัสดีครับผม ยังไงก็ วันเกิดนะครับ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยแล้วกันนะครับผม มาแล้วค่ะ ติดด่าน อ๋อคนระยอง โอ้โห จะลงอยู่แล้วเนี่ยนะครับ บ่ายค่ะ ขอบคุณครับคุณลำเจียบนะครับ ขอบคุณมากครับผม ทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยว ขอนะครับ ขอลงไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยขึ้นใหม่นะครับ FC ค่อยมาคุยกันใหม่ นะครับ เรื่องราวยังมีเยอะแยะนะครับ สวัสดีครับผมนะครับ คุณแม่ แอดเพนนะครับ คุณสมภพนะครับ คุณลุงอรุณนะครับ สวัสดีนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามาให้เกียรตินะ ในช่องนะครับ แล้วก็กดไลค์ ยังไงก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ FC เนาะมีเรื่องราวเหตุการณ์ด่วนๆนะครับ ก็จะมาเล่าหรือจะมารายงานให้ FC ทราบนะครับ ขอบคุณมากครับ ดูโฆษณาให้แล้วขอบคุณมากครับผม ไลน์นี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ FC สวัสดีครับ